map นี้นะฮะมีชื่อว่า Pet Duel Simulator นะครับ เป็นการประลองกันของสัตว์เลี้ยง เริ่มต้นมาเขาให้น้องแมวเรามาตัวหนึ่ง ปกติต้องคูณพลังให้เราใช่ไหม แต่ map นี้เป็นการสู้กัน แล้วน้องแมวทำอะไร น้องแมวมีพลังต่อยคูณ1เป็น common ขนาดเล็ก มี 4 ขนาดด้วยกัน สวัสดีน้องแมว นายจะสู้ไหวไหมเนี่ย ทางด้านนี้คือคู่ต่อสู้ เดี๋ยวนะ <laughs> สัตว์เลี้ยงน่ารักมาก ต้องมี 250 power อ่ะลองสู้ดูสิ ต่อสู้จะเป็นยังไง เอาน้องแมวข้างหลังข้างหน้านี่คืออะไร อ๋อสัตว์เลี้ยง โอ้โห มีเอฟเฟกต์ด้วย ข้างหน้าไปสู้ข้างหลังแยกร่างเหรอ <laughs> ผมชอบสัตว์เลี้ยงตัวนี้มากเลย หน้าเราคล้ายๆกัน <laughs> อ่ะยังสู้ไม่ได้ แล้วฝึกยังไง อ๋อ นี่คือตัวใหญ่ อ๋อ มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แบบในรูปเมื่อกี้ ฝึกคือ training ตรงนี้ มี 2 ที่มีเป็น energy แล้วก็มี train อ๋อ เป็น dex กับ knowledge แล้วก็มีเงิน ฝึกสมองของใครอ่ะ เราอ่านหนังสือ แต่สัตว์เลี้ยงเราเก่งขึ้นนะฮะ หรือว่าเป็นการอ่านเพื่อหาความรู้ไปฝึกสัตว์เลี้ยง ตอนนี้ knowledge 60 กว่า แล้วถ้าเกิดฝึกอันนี้ล่ะ ฝึกยังไง อ๋อ เออ นี่สัตว์เลี้ยงมาต่อย รับ gift แป๊บหนึ่ง เคลมมา ได้เงิน เงินเอาไว้ซื้อสัตว์เลี้ยงใช่ไหม เงินก็เหมือน win นะฮะ ส่วนบอสคือโอ้โห Mega Chat <laughs> อ่ะ ฝึกไปน้องแมว ต้องการ 250 เรามีอยู่ 140 เพิ่มมาทีละ 2 นะฮะ event egg ฮาโลวีนยังไม่หมดอีกเหรอ event egg มีคูณพลังให้ฮะ 25 30 100 แล้วก็สูงสุด 1,000 รับฟรีได้จากการสู้กับแชท สู้กับบอสได้ 1 อัน ใช่ไหมแชทอันนี้ ใช่ 490 แล้ว อ่ะมา เมื่อกี้เราแพ้ อันนี้คือหูใช่ไหม สัตว์เลี้ยงมีหู <laughs> ชอบความน่ารักมาก สัตว์เลี้ยงเจ้า Face Man Man Face โอเคฮะ ได้เงิน 5 บาท ต่อไปคือ Cat Lady 1,800 แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย teleport มี 3 โซน อีก 2 โซนยังไม่มา โอ้ อีกแล้ว เพิ่งเห็น Rebirth Rebirth เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การคูณ แล้วก็เงินด้วยใช่ไหมอ๋อ ใช้เงิน Rebirth เราไม่ rebirth ได้ไหมครับ ผมไม่อยากเกิดใหม่เลย ผมอยากอยู่แบบนี้แหละ เอาละวันนี้เรามาตามหาสัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อมาสู้กับพวกเขาเหล่านี้กัน เริ่มจากวิทยาศาสตร์น่ารู้ ในร้านค้ามีเป็นแพ็ค แพ็คนี้คูณ 300 สูงสุด แพ็คนี้คูณ 500 ในอีเวนต์คูณ1,100เลยนะ ส่วน game pass โอ้ มันคล้ายๆแบบนี้เลย แบบดึงดาบ VIP Double Earning รับ 2 เท่าเงินใช่ไหม คูณ 2 Dex Dexterity เราอ่านหนังสือทำไมสัตว์เลี้ยงเก่งขึ้น หาความรู้ของเราใช่ไหม คูณ 2 knowledge เรียบร้อย เพิ่มโชคไม่เอา ใส่สัตว์เลี้ยงได้ 6 ตัว เอ๊ะ เวลาเพื่อนสู้สู้ยังไงเนี่ย คือสู้ทีละตัวหรือว่า 6 ตัวสู้พร้อมกันใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ 6 ตัว เอามา Very soon สัตว์เลี้ยง OP อีกแล้ว อันนี้ 8,000 Robux ฮะ คูณ 4,500 แต่ยังไม่ขายครับ แพ็คไหนเก่งกว่า แพ็คข้างบนข้างล่าง อ๋อ ข้างล่างคือ Skibidi เหรอ อ๋อ ดูไม่ออกเมื่อกี้ นี่คือ Skibidi ข้างล่างเก่งกว่าใช่ไหม อันนี้คูณ 500 อันนี้คูณ 300เอามา 3 ตัวแล้วกัน แล้วเปิดตรงไหน อ๋อ เปิดตรงนี้ ทีวีหมดเลย ทีวีหมดเลย อ๋อ ทีวีไม่เหมือนกัน คูณ 55 คูณ 45 คูณ 45 ระดับ epic เราใส่ได้กี่ตัวนะ เราใส่ได้ 6 ตัว ขออีกแพ็คแล้วกัน 9% หน่อย อะไรเนี่ย 9% ไม่ออกเลยฮะ 6 ตัวเต็มแล้วฮะ มาสัตว์เลี้ยง ไปฝึกก่อน รับอันนี้มา เคลมสัตว์เลี้ยง OP คูณเท่าไหร่ คูณ 3.5 ฝึกอ่านหนังสือหาความรู้ สัตว์เลี้ยงจะได้เก่งขึ้น พวกนายฟังนะนี่คือนิทานที่จะเล่าให้ฟัง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่หลงเข้าไปในป่าแล้วไปเจอกับศัตรูที่เก่งกาจมาก เขาสู้กับศัตรูไม่ได้ เจ้าของเลยพาเขามาฝึก เมื่อฝึกแล้วเขานั้นเก่งขึ้น เขาก็ปล่อยสัตว์เลี้ยงกลับเข้าไปในป่า เพื่อไปสู้กับศัตรูตัวนั้น ปรากฏว่าสัตว์เลี้ยงไม่รอด จบนิทาน อันนี้คือใครจะฝึกยังไง มี6ตัว นายจะไปทั้งหมดไหม หรือว่าทีละตัว เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมมีเท่าไหร่เนี่ย ผมมี 300,000 อันนี้ได้ใช่ไหมอ๋อ VIP โอ้6ตัวซ้อมกันหมดเลย ฝึกกันหมดเลยดีมากดีมาก แสดงว่าตอนสู้คือช่วยกันใช่ไหม เอาสักล้านหนึ่งก่อนแล้วกัน <laughs> ผมว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่สัตว์เลี้ยง อันนี้น่าจะเป็นคนฝึกใช่ไหม ฝึกอ่านหนังสือมนุษย์ เพื่อฝึกสัตว์เลี้ยงอีกทีหนึ่ง Cat Lady มาเจอกันหน่อยครับ คุณป้าเลี้ยงแมว เอ้าทำไมมาตัวเดียวอ่ะ อ๋อนึกว่าจะมาทั้งหมด มาแค่ตัวเดียว คุณตำรวจครับ 12,000 อ่ะ คลิกไป มาแค่ตัวเดียวเอง ได้90 บาท มาครับ คุณบอส เมกะแชท ใส่แว่นอย่างเท่ นี่เจอทีวีหน่อย ฮะ แล้วไหลนะพันกว่าใช่ไหม ได้ event egg ด้วย ได้500อ๋อ แต่ว่าผมคูณ2 Pumpkin Dog Pumpkin Dog คืออันไหน อันนี้30 Pumpkin Dog ต้องได้ตัวเนี้ย 2% เนี่ย Pumpkin Dog Pumpkin Cat แล้วตัวใหญ่ต้องทำยังไงถึงจะเป็นตัวใหญ่ เอาไปรวมเหรอ โซนต่อไปใช้ 5,000 อีกนิดนึง มาสู้ auto ไปเลย auto click ไปเลย โอเค อ่ะ เราได้มา 8 อัน อยากได้ 2% น่ะ 2% มาหน่อย เมื่อกี้อะไร ได้แต่น้องหมา สุดท้าย ไม่ออกเลยฮะ 2% สรุปคือมันจะมีโอกาสเป็นตัวใหญ่หรือว่าต้องรวม ไม่มีปุ่มรวม อ๋อ ตรงนี้โถไม่เห็น รวมเป็นตัวใหญ่จากคูณ30กลายมาเป็นตัวไหน ตัวไหนอ๋อตัวนี้1ดาว คูณ37เพิ่มมานิดนึง แต่ว่ารวมได้อีกฮะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็ใช้อีก3ตัวที่รวมแล้ว จาก37เป็นเท่าไหร่45โอ้เท่าอันนี้เลยนะ เท่ากับอันนี้เลยอะที่เราซื้อมา โอเค อ่ะไปโซนต่อไป โซนนี้เจอกับ ซูเปอร์สตาร์ Cameraman Skibidi 1.5 billion มาครับเจอกันหน่อย นี่น้องหมามาเอง แสดงว่าสุ่ม แล้วแต่ว่าตัวไหนจะสู้ โอเคแล้วอันนี้เท่าไหร่อันนี้4ล้านสู้ได้ไหม เรามีอยู่2ล้าน เผื่อจะสู้ได้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแพ้แพ้แพ้ ฝึกอ่านหนังสือตรงนี้เอาละสัตว์เลี้ยง วันนี้มีนิทานจะเล่าให้ฟัง <laughs> นิทานเรื่องเดิมเฮ้ยมันฝึกยากขึ้นแฮะ ตอนนี้อ่านทีหนึ่งได้ หลักหมื่นฮะ 15,000เปลี่ยนหนังสืออันนี้เป็นเล่ม30เท่าไหร่30,000โอ้เป็น billion ยากนะ ที่ฝึก VIP ตรงนี้ มาฝึกกันหน่อย ได้ทีละเท่าไหร่ 200,000 สัตว์เลี้ยงโซนนี้ใช้เงินตั้งแต่ 5,000 40,000 200,000 แล้วก็1ล้าน อาจจะต้อง rebirth เราต้องการเงินเท่าไหร่ rebirth ต้องการ 20,000 สู้กับนี้ได้ละ ได้เงินเท่าไหร่ครับ ได้เงิน 15,000โอเค rebirth ได้เงินไม่หายแต่ว่าต้องฝึกใหม่หมดเลย คูณให้ 10% ลอง rebirth ดู หมดเลยครับ knowledge dexterity หายหมดเลยครับ แต่เงินยังอยู่ โอเคต้องฝึกใหม่ ฝึกอันนี้ไปบวกมา 10% <laughs> ไม่ต่างจากเดิมเลย 206,000 เมื่อกี้ 201,000 โอ้ ไม่ rebirth เสียเวลาแล้ว ไมเคิลมาเจอกันหน่อย ให้เงินกี่บาท 92,000 โอ้เยอะอยู่ มาฟาร์มเงินแป๊บหนึ่ง สักล้านหนึ่งได้ไหมได้เราคูณ2ฮะ ตู้1ล้านตู้สูงสุดของโซนนี้สัตว์เลี้ยงคูณเท่าไหร่ เปิดมาตัวหนึ่ง อ่าฮะ เจ้าตุนปักเป็ด 25% คูณ 24 โอ้ อีเวนต์ดีกว่าครับ ไม่ต้องฟาร์มเงินให้เสียเวลาเลย World ต่อไปต้องใช้เงิน 12 ล้าน ผมน่าจะฟาร์มสู้กับตัวนี้ได้แต่ว่าบอส 1 billion เลยอะ ยังไงดีผมว่าไปฟาร์มอันนี้ก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้น เรามาฟาร์มอีเวนต์ก่อน ต้องการ event egg มาเปิดแล้วก็เอามารวมให้เป็นตัวใหญ่ ได้มากี่อัน ดูสิ45 อัน โอ้มันเปิดช้ามากอะ จำเป็นต้องซื้อเปิดทีละ5ตัวไหมเปิดทีละ5ตัวต้องซื้ออันนี้ก่อนหรือเปล่า เปิดทีละ3ก่อนแล้วกันมา ต้องได้อย่างน้อยๆคูณ100อ่ะ ถึงจะใช้งานได้ โอ้โห สุดท้าย <laughs> ได้แต่น้องหมาน้องแมว รวมอัปเกรดอออัปเกรดอออัปเกรดออรวมไป รวมฮะกลายเป็นตัวใหญ่นะครับอันนี้เอายังอีกเหรออันนี้คือน้องแมวตัวใหญ่คูณ43แล้วน้องหมารวมเป็นตัวใหญ่ไม่ได้เหรอ ยังไม่ได้เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมน้ำยาบูสหายไปเนี่ยผมเพิ่งจะฟาร์มได้38ใบนะ เมื่อกี้ยังเหลือเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ <laughs> เกมดีอีกแล้ว น้ำยาบูสหายลองฝึกดูสิ นี่ไงลดจริงด้วยเหลือ 160,000ทำไมอย่างนั้นน่ะ <laughs> ใช้ทีละขวดพอ นี่กดใช้ เนี่ยฮะ เมื่อกี้เหลือเป็นชั่วโมงเลยนะครับยังไม่หมด60กว่านาที อยู่ๆหายไปเฉย ได้ไหม 2% สักตัวหนึ่งขอหน่อยเหอะ คูณ100 2% 0.01 เลยก็ได้ ได้แต่น้องหมาน้องแมว โอเค ไม่เปิดแล้ว อัปเกรดออัปเกรดอ รวมไปเป็นตัวใหญ่แล้วฮะน้องหมา คูณ52นะครับเพิ่มมานิดเดียวเองจาก45เมื่อกี้ อ่ะเท่าไหร่เท่านั้นโอ้นี่คือตัวใหญ่ได้220,000จาก216,000เมื่อกี้ เพิ่มขึ้นมานิดนึงขออันนี้สักแพ็คแล้วกันเพราะว่ามันฝึกช้ามาก ขอ 9% สักตัวหนึ่งคูณ125 10ใบมาถ้า 1% จะดีมาก10ใบ เปิดมาเปิดทีเดียวเลยเหรอ โอ้ โอ้ คูณ500คูณ125 ได้2ตัวเลย thank you เจ้า Skibidi Cat Toilet Cat กับCamera Dog นะฮะ มา ฝึกสิฝึกสิ ฝึกได้เท่าไหร่ตอนนี้ ได้600,000ครับ <laughs> Boost 30 นาทีนะครับ จะหมดแล้วนะฮะ ผมยังฟาร์มได้ไม่ถึง1 billion เลย แต่ใกล้แล้วฮะ ใกล้จะ1 billion เหลืออีก500 ล้าน เอาแค่โซนนี้โซนเดียวพอ ไม่ไหว ในที่สุด 1.5 billion มา เจ้า Skibidi เจอกันหน่อย อ่าฮะ เจอกับทีวีของเรา ผลักไป ต่อยไป ต่อยไป นั่นแหละ นั่นแหละ เออ โอ้ย กว่าจะชนะ <sighs> ต้องการเงินเท่าไหร่นะ 12 ล้าน อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฟาร์มเงินก่อน เอ๊ะ แต่ในนี้1 billion เอง เออ ในนี้เขียน1 billion อุตส่าห์ฝึกมา โอเค โซนที่3ครับ โซนที่3โหท่าเต้น และคูณ 2.5 billion 7.5 billion 30 billion 75 billion 225 billion มีฟังก์ชันอะไรที่ช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นไหม สัตว์เลี้ยงตัวสูงสุดใช้ 4.2 billion ฮะ แล้วถ้าฝึกตรงนี้ล่ะ ฝึกดูสิ ฝึกทีหนึ่งได้ 61 ล้าน และคูณมาเจอกันหน่อย และคูณที่เลี้ยงและคูณเอามาสู้กัน และคูณเลี้ยงและคูณ ได้เท่าไหร่เนี่ย 5 ล้าน คูณ2เป็น10 ล้าน อ่ะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ มันฟาร์มนานมากเลยเมื่อกี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ